พี่พี่น้องๆนักปั่นทั้งหลาย เจ็บก้นหรือเปล่า ปั่นไม่สบายก้นไหม นี่เลยรู้จักนี่หรือยัง Joyseat ครับ Joyseat เบาะใบเดียวในโลกครับที่ Full Custom ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับคุณคนเดียวว้าว ต้องบอกก่อนเลยว่า story นะที่มาเป็นเบาะตัวนี้เนี่ยเพราะว่าสิทธิ์ทำ fitting ใช่ไหมครับพอเราทำ fitting เนี่ยเราก็พบปัญหา top สามอย่างหนึ่งเลยของคนที่มา fitting ก็คือไม่ค่อยสบายก้นเนาะเจ็บก้นถึงแม้ว่าที่ที่ห้อง fitting เนี่ยจะมีเครื่องวัดแรงกดทับที่เบาะจะมีเบาะหลายๆรุ่นให้ให้ลูกค้าได้นั่งแล้วอะแต่ว่าก็กลับพบว่า พอไปปั่นจริงนะมันก็มีโอกาสที่ ไม่โดนอะมันยังเจ็บมันยังมีปัญหาอยู่อะนะครับทีนี้ก็เลยมาลองดูว่าเอ๊ะ จะทำยังไงดีวะที่เราจะช่วยนักปั่นจักรยานเนี่ยให้ให้ได้เบาะที่มันเหมาะสมกับตัวของคนคนนั้นมากที่สุดใช่ไหมเพราะ keyword อยู่ตรงนี้เลยก็คือคนคนนั้นมากที่สุดก็เลยลองทำการค้นหาลองหาข้อมูลลองถามอาจารย์ถาม professor ที่ที่เคยสอนเคยสั่งรู้จักกันมี connection เนี่ยก็มาเจอตัวนี้ Joyseat นะครับของยี่ห้อ Posedla นะเป็นสินค้าจากประเทศเช็กสโลวาเกียเราอยากจะช่วยนักปั่นจริงๆอยากให้ได้เบาะที่มัน custom สำหรับคนคนนั้นจริงๆแล้วก็เป็นการ printing ทรี ดี printing เลยนะโดยอ้างอิงจากแรงกดทับหรือว่าโครงสร้างทางสรีระของคนคนนั้น custom ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณเหมือนตัดสูทเลยแบบว่าเป๊ะๆทุกอนู สำหรับวิธีการนะครับว่าไอ้เจ้าตัว Joyseat เนี่ยมันทำยังไงนะก็ต้องเริ่มต้นจากการที่เราเนี่ยจะต้องมานั่งบนตัวนี้ก่อน นะครับนี่คือรอยก้นลายก้นของผมเลยนี่ลายก้นของผมขออนุญาตหยิบมาให้ดูนะ นี่นี่นี่ลายก้นผมเป็นไงแต่อันดับแรกเนี่ยเราต้องเซต ตำแหน่งท่านั่งเนี่ยให้ถูกต้องแล้วก็นั่งไปบน smiling butt kit นี่เราเรียกว่า smiling smiling ที่แปลว่ายิ้ม butt ที่แปลว่าก้นแล้วก็ kit ที่แปลว่าอุปกรณ์นะครับก็คือตัวเนี้ยอุปกรณ์เพื่อให้ก้นของคุณมันยิ้มได้นะโอ้น่ารักเนาะนะครับก็พอเรานั่งปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำการถ่ายรูปครับถ่ายรูปเลยนะรอบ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 ๆเครื่องนี้ประมาณ เก้าถึงสิบ รูปด้วยกันนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็อัปโหลดข้อมูลอัปโหลดข้อมูลไปให้กับทางที่ประเทศเช็กสโลวาเกียหรือว่าที่ดีฮอเอ่อที่บริษัทของ Posedla นั่นเองนะครับเขาก็จะ generate หรือว่าข้อมูลทำข้อมูลออกมาว่าเบาะของคุณเนี่ยจะต้องมีหน้าตาแบบไหนยังไม่พอนี่เลยขอดูโพยด้วยนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยโพยเนี้ยคือข้อมูลของเบาะของผมเลยนะว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วถ้าเข้ามาดูใกล้ๆตรงนี้ตรงกลางนี่เนาะมันมีความแบบบอกด้วยนะว่าเบาะตรงไหนนุ่มหรือว่าแข็งอะไรยังไงต้องมีสัดส่วนตรงไหนอะไรยังไงของเราชื่อของเรา ไอ ดี นะแล้วก็ เราจะต้องให้ข้อมูลเขาด้วยแหละว่าเราปั่นจักรยานประเภทไหน เช่น จักรยานเสือหมอบได้ไหม หรือว่ารถเสือภูเขา touring ได้หมดเลยนะครับ ปกติแล้วปีนึงปั่นกี่หมื่นโล หรือกี่พันโลเนาะ มันก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับประสบการณ์เนาะว่าเราเป็นนักปั่นระดับซีเรียสระดับไหนนะ ปั่นครั้งหนึ่งกี่ชั่วโมงเนาะ อันนี้น่าจะผมเดาว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับความแข็งความนุ่มของเจ้าตัวเจ้าตัวเบาะ Joyseat ตัวนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยความยืดหยุ่นเป็นยังไงดีไม่ดีนะครับ หรือว่าก้มแตะพื้นได้ไหมอะไรพวกนี้เพศเพศอะไร อายุเท่าไหร่ น้ำหนักส่วนสูง ใส่ชื่อเนาะใส่ชื่อได้ด้วยว่าเราอยากจะให้เบาะของเราเนี่ยใส่ชื่ออะไรเนาะเดี๋ยวก็ดูรูปที่ insert ได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวข้างหลังนะตัวเบาะตรงนี้นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนสีได้ด้วยนะอ่าสามารถเปลี่ยนให้มันรู้ได้ด้วยว่าเราอยากได้เบาะสีอะไรตรงนี้ จากนั้นพอเราส่งข้อมูลไปแล้วก็ชิวๆเลย แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเจ้าตัวนี้อย่าเพิ่งทิ้ง เพราะว่าเผื่ออัปโหลดไปแล้ว มันทางระบบอัลกอริทึมอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่มีปัญหาหรือเปล่าใช่ไหมเขาก็อาจจะขออนุญาตให้เขาให้เราเนี่ยถ่ายรูปกลับไปให้เขาอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งทิ้งเก็บไว้ก่อนส่วนตัวผมว่านี่เลยแหละ ไว้ในห้อง fitting อย่างนี้แหละ <laughs> วางไว้อันนี้วางไว้อย่างนี้จริงๆ ใครที่มา fitting หลังๆ ก็จะเห็นว่าผมวางไว้แบบนี้ จากนั้นนะครับรอ หก สัปดาห์นะถึง แปด สัปดาห์นะครับ ประมาณไม่เกิน สอง เดือนเท่านั้นเองนะ สำหรับสิทธิ์เองครับที่ได้ลองใช้แล้วนะ ต้องบอกว่าครั้งแรกเลยเนี่ยที่ที่เอาเบาะไปลองเนี่ย วันแรกเลยนะครับที่ได้มาเนี่ยเอาไปลอง Audax เลย Audax สองร้อยระยองเลยนะครับ ซึ่ง ก็ประมาทไปหน่อย <laughs> คือด้วยความที่เบาะมันมาเนาะเราก็รู้สึกว่าเราเราอยากลองทันที ปัญหาก็คือ เบาะเนี่ยครับมันคงเหมือนกับวันที่เราไปปั่นจักรยานวันแรก วันแรกเราก็ก้นมันยังไม่ชิน เหมือนตัวเรามันยังไม่ชินกับตัวเบาะ ก็พบว่าเจ็บก้น feel แรกที่มันนั่งเลยคือ มันแข็งแต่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 การเวลาผ่านไป เดือนหนึ่งครับ กลับกลายเป็นว่า เอ้ย สบายว่ะ มันมันสบายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมันจะมีปัญหาหนึ่งที่ที่ผม เจอบ่อย ไอ้ปั่นข้างนอกอ่ะปกติปั่นอยู่แล้ว Audax สองร้อยอะไรเงี้ยครับ ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเจ็บกงเจ็บก้นนะครับ แต่มันจะมีปัญหาก็คือเวลาไปปั่น Skylane คืออาจจะเพราะว่าที่ Skylane เนี่ยเราไม่ได้มีการเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยใช่ไหมครับ เรานั่งอยู่กับที่เราเราอาจจะปั่นหนัก หรือว่าเราพยายามจะ aero เราพยายามจะมุดเนี่ยตัวเรามันจะมันจะขยับมาข้างหน้า ไข่ชาเลยนะครับยิ่งเฉพาะวันไหนปั่นหนักๆ เราก็จะพบเลยว่าเราคงนั่งมาข้างหน้าเยอะเกินไป แรงกดทับไปอยู่ที่บริเวณไข่เยอะ ก็อาจทำให้ไข่ชานะครับ ก็กลับเป็นว่าพอนั่งใบนี้แล้ว เฮ้ย นั่งมาข้างหน้าแล้วกลับไม่มีปัญหาเฉยเลย นะครับ ก็อาจจะเดาว่าเพราะช่องมันใหญ่หรืออะไรบางอย่าง ก็ custom ไงครับ มัน custom ให้เข้ากับท่านั่งของเรา แล้วสิทธิ์เองก็เลือกเป็นแบบเบาะแบบ aggressive แล้วก็ตัวสิทธิ์เองก็เลือกเป็นแบบความยืดหยุ่นสูงไว้นะ มันก็อาจจะไปสัมพันธ์เกี่ยวกับโครงสร้างของเบาะนั้น สรุปก็คือวันแรกมันอาจจะแข็งแล้วมันก็ดูนั่งไม่สบายนะครับแต่สำหรับใครที่ชอบเบาะแข็งอยู่แล้ว ผมว่า เออก็ก็น่าจะดีเลยนะครับ อย่างล่าสุดไปปั่นมา ร้อยกว่าโลก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็นั่งสบายดีนะครับ ก็สามารถที่จะปั่นยาวได้เนาะก็ นี่นี่คือ feedback จริง ๆ เลยนะครับ จากจากตัวที่เนี่ย ไปลองปั่นมาแล้วก็รู้สึกว่าเออมันมีความ มันมีความสวยนะนี่ครับจากจากภาพลักษณ์ที่เราเห็นคือมันเป็นความรูปทรงที่เราดูแล้วเอ้ยมันสวยดี แถมน้ำหนักไม่ได้หนักมาก ร้อยหกสิบ กว่ากรัมเท่านั้นเองอ่ะคือมันเบามากเลยอะครับ เทียบกับการที่มันได้เป็น custom ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแน่นอนว่าเป็นรางคาร์บอนหมดนะครับ ตัวเบาะ ก็เป็นตัว body ก็เป็นคาร์บอน ตัวรางก็เป็นคาร์บอน มีอันนึงที่อาจจะ ไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งก็คือตัวหัวด้านหน้าของเบาะนะครับมันมันมันกว้างไปหน่อย คือสิทธิ์เป็นคนที่ knock knee หรือว่าเข่าเข่าหุบเข้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเวลาบางบางช่วงนะครับมันอาจจะมีการปั่นแล้วเข่าไปถูกับ เฟรมเพราะว่าเข่ามันแทงเข้าอย่างนี้เนาะคือเดิมสรีระนะครับ มันก็อาจจะมาถูตรงต้นขาอยู่บ้างนะครับ ก็ แต่ก็โอเคครับ เพราะว่าไม่ได้บ่อยนะครับก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เจอจากเบาะใบนี้นะครับ และสำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับ อยากจะได้เป็นเจ้าของเบาะ Joyseat Custom ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่หน้าร้านทั้งสองสาขาคือที่สาขาลุมพินีหรือพระรามสี่แล้วก็สาขาพัฒนาการ ห้าสิบแปด นะครับ และอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทางออนไลน์นั่นเองนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะ แล้วเดี๋ยว ทางร้านจะนัดหมายให้เรามาเจอกัน แต่แต่ต้องบอกก่อนว่าจำนวนจำกัดมากๆ เพราะตอนนี้เราสั่งมาได้ไม่เยอะนะครับ มีจำนวนจำกัดมากๆเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ส่วนราคาราคานะครับก็ต้องบอกเลยว่าไม่แพงมาก นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าอย่างเบาะ ทรี ดี ทั่วไปในตลาดเนี่ยครับ ก็จะอยู่ประมาณหมื่นกลางๆถึงหมื่นปลายๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าเบาะเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้เป็นการ custom หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนท่านไปตัดสูทหรือว่าไปตัดชุดใช่ไหมครับ ไปตัดสูทตัดชุดเนี่ยมันก็จะมีความ เจาะจงสำหรับตัวท่านมากขึ้นราคาก็จะสูงกว่า เช่นเดียวกันครับ เจ้าตัวเบาะ custom ตัวนี้สนนราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นิดๆเท่านั้นเองนะครับ สองหมื่นสองพัน นิดๆเท่านั้นเอง สามารถเข้ามาให้ทาง Sport for Life ของเราเนี่ยทำเบาะตัวนี้ให้ท่านได้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยเนาะอีกครั้งนะจำนวนจำกัดจริงๆนะครับ เท่านี้สำหรับตัวเบาะ Full Custom หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญมันสำหรับคุณคนเดียวครับผม